เจ้าสิริพาจุธาพร8ต,ตุลาคม2566ขอเสนอสารคดีเฉลิมพระเกียรติชุดพระอัจฉริยภาพงานหัตถศิลป์รังสรรค์มรดกของแผ่นดิน พระเจ้าวราวง์เธอพระองค์เจ้าสิลปาจุธาพรทรงเล็งเห็นคุณค่าของการอนุรักษ์ชุมชนท้องถิ่นและศิลปะวัฒนธรรมไทยรวมถึงโบราณสถานโบราณวัตถุาศาสนสถานต่างๆซึ่งเป็นมรดกอลัมค่าคู่ประเทศชาติบ้านเมืองที่ทุกคนควรอนุรักษ์สมบัติของบรรพบุรุษไว้เพื่อให้อนุชนรุ่นหลังได้ตระหนักในแก่นแท้ของตนและเกิดความภาคภูมิใจในความเป็นไทย ด้วยพระปณิฐานอันมุ่งมั่นที่จะนำความรู้ที่ส่งสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีสาขาวิชาภาพพิมพ์เกียรตินิยมอันดับสองคณะจิตกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์ มหาวิทยาลัยศิลปากรและระดับปริญญาโทสาขาศิลปะไทยภาควิชาศิลปะไทยมหาวิทยาลัยศิลปากรมาปฏิบัติพระกรณียกิจเพื่อเจริญรอยตามพระยุคลบาทพระบาทสมเด็จพระปรมชนากาธิเบศมหาภูมิพลอด,ดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิษและสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างขวัตบวรคติยาราชนารีในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาประเพณีอันุดงามตลอด ศิลปวัฒนธรรมอันส่งคุณค่าของชาติให้ดำรงคองอยู่คู่ชาติบ้านเมืองสืบไปวัดทาราทิศชัยประดิษฐ์อำเภอแม่แตงจังหวัดเชิงใหม่เป็นหนึ่งโครงการในพระดำริที่ส่งตั้งพระไทยบูรณปฏิสังขรโดยตั้งพระไทยจะเขียนภาพจิตกรรมฝาผนังเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิผลอดุลยเด ت, มหาราชบรมนาถบพิตรโดยมี เกี่ยวกับระชการที่9พุทธประวัติบทพระราชนิพนผลเรื่องพระมหาชนกโดยเฉพาะเรื่องบุคคลเปรียบด้วยน้ำเจ็ดจำพวกจึงเป็นแรงบันดาลพระไทยได้ส่งนำมาสร้างสารสืบทอดพระราชปณิธานจริงๆวัดเนี้ค่ะ,ะไม่ได้เป็นวัดมาก่อนเป็นสถานปฏิบัติธรรมค่ะ,ะหนูตอนนั้นหนูทําที่ิษต,ตอนปีหค่ะแล้วก็ ตอนนั้นมาทาบุญดยบังเอิญเลยค่ะแล้วก็มาพบที่นี่เอาแล้วก็จริงๆแล้วพื้นที่มันสวยอะค่ะคือวัดตัวสถานปฏิบัติธรรมนอยู่บนเนินพอดีแล้วก็มีบ่อน้ําทิพด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ถามไปทํามาก็เป็นสถานปฏิบัติธรรมที่ท่านครูบ,บาธรรมชัยเป,เป็นผู้สร้างซึ่งท่านนี่เป็นหนึ่งในเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงที่สุดในเชียงใหม่นะคะหนูก็เลยขออนุญาตได้ คุยกับทางวัดทุ่งหลวงซึ่งเป็นเครือเครือของที่นี่ค่ะเพราะว่าครูบาธรรมใชนท่านอยู่วัดทุ่งหลวงมาก่อนแล้วก็ท่านมาทําที่นี่เป็นที่บัติธรรมหนูก็เลยได้มาขออนุญาตว่าถ้าหนูจะทําจิตกรรมฝาผนังเนี่ยภายใต้เรื่องพระมหาชนกเนี่ยของรลอเก้าเนี่ยเป็นที่สิทธิ์แต่ว่าทาที่เนี่ยเป็นวัดเลยด้วยเขาเนี่ยทำเป็นวัดเลยแล้วก็ ทำเป็นวิหาคือทางสร้างบุญเลยได้ไหมพระอ่ะาอนก็บอกว่าโอเคหนูก็เลยบอกว่าออได้ก็ทํามาทีนีอ้อาจารย์เฉลิมชัยโคศิภัทซึ่งเป็นหนึ่งในศิลปินที่เขียนอยู่แล้วเขียนภาพถวายท่านอยู่แล้วคะ่ะหนูก็ปรึกษาท่านอาจารย์เพราะาอาจารย์ก็เป็นอาจารย์มันอยู่แล้วด้วยก็เอามาดัดแปลงในโทนอย่างที่เห็นนะคะเป็นโทนสีแล้วก็ศิละปะในรูปแบบของล้านนา ผสมกับงานทีศิษย์ของหนูอีกอันหนึ่งที่ปอตีหรือที่เป็นจักรราศีเป็นเกี่ยวกับความเชื่อทางปีเกิดและจักรราศีของล้านนาค่ะที่เห็นทางด้านบนก็จะมีพระชประวัติด,ด้วยตรงหน้าประตูทางด้านหน้าของหนูเนี่ยคะ่ะแล้วก็ทางด้านหลังเนี่ยเป็นเรื่องของพระหมาชนกเกี่ยวกับคนกับน้ํา น้ำคนเจ็ปเพล่งกับน้ำอะค่ะ,ะแล้วก็ค่อยๆขยายโครงการมาเรื่อยๆจนถึงบัตรนี้ก็มีพระประทานคือจะมีซิกเนเจอร์ที่อีกร้อยพิพันฑ์ปีไปเนี่ยคนจะได้รู้ว่าวัดนี้สร้างเอาไว้เนี่ยในรัชาสมัยของรัชากาลที่9ค่ะและ,ะเป็นที่ประจักษ์ในรุ่นหลังๆต่อดไปว่าท่านทำอะไรไว้บ้าง โดยทุกครั้งที่ส่งงานส่งลงพื้นที่เก็บรายละเอียดด้วยพระองค์เองและส่งสำรวจพบว่าอาคารของวิหารอยู่ในสภาพทุดโทรมพื้นผนังไม่สามารถรักษาสภาพของภาพจิตรกรรมไว้ได้จึงส่งให้บูรณะวิหารใหม่แต่ยังส่งโครงสร้างอาคารเดิมไว้ที่มีมนเสนในรูปแบบศิลปะล้านนาไทยร่วมสมัยนอกจากทรงบูรณะวิหารแล้วยังทรงมีพระดำริปรับภูมิทัศบริเวณโดยรอบวัดทั้งหมดด้วย นอกจากนี้ยังทรงจัดสร้างพระพุทธ,ธปฏิมาสิริพานิยมิตรถวายเป็นพระราชกุศลและทรงบรรจุวัตถุมงคลในฐานพระณวิหารวัดทาราทิพชัยประดิษฐ์ด้วยทรงเมีพระประสงค์ที่จะให้วัดเป็นศูนย์รวมของพุทธศาสนิกชนและกลายเป็นวัดตัวอย่างให้คนในชุมชนได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆอันเป็นแนวทางในการพัฒนาบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรืองที่สําคัญ ทรงคำนึงถึงข้อมูลที่แท้จริงในชุมชนด้วยความใส่พระไทยและทรงนำข้อมูลมาจัดทำแผนการดำเนินงานในแต่ละโครงการซึ่งแต่ละผลงานของพระองค์จะสอดแทรกความรู้การปลูกจิตสำนึกคนในท้องถิง่นถ้ารู้จักหงแหนรักษาสิ่งที่บรรพบุรุษสร้างขึ้นมาเพื่ออนุชนรุ่นหลังทั้งนี้ กรณียกิจในการทํานุบำรุงอนุรักษ์ศิลปะและวัฒนธรรมการอนุรักษ์โบราณสถานโบราณวัตถุหรือประเพณีของแต่ละท้องถิ่นล้วนแล้วแต่ก่อเกิดประโยชน์แก่ส่วนรวมทั้งสิ้นโดยแต่ละโครงการในพระดำริจะดำเนินงานภายใต้กองทุนพระเจ้าวรวงเธอพระองค์เจ้าสิริพาจุทาภรทรงเป็นองค์ประธานกรรมการบริหารจัดตั้งกองทุนและเปิดโอกาส ให้ผู้มีใจรักในการอนุรักษ์ศิลปะไทยได้ร่วมบริจาคสิ่งของสมทบทุนเพื่อนำไปใช้ในการทำนุบำรุงศิลปกรรมและอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าอยู่คู่ประเทศชาติบ้านเมืองสืบไป